สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันศุกร์ที่ 19 สิงหาคม ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวสูงขึ้น เนื่องจากการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจและตลาดแรงงานของสหรัฐที่แข็งแกร่ง ขณะที่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีปรับตัวสูงขึ้น โดยได้ปัจจัยหนุนจากการเปิดเผยผลประกอบการของบริษัท Cisco Systems ที่ดีกว่าคาดการณ์ เนื่องจากปัญหาการขาดแคลนชิปคลี่คลายลงค่ะ ทางด้านกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการว่างงานครั้งแรก ออกมาลดลง 2,000 ราย ลดลงเป็นครั้งแรกในรอบ 3 สัปดาห์ สู่ระดับ 250,000 รายในสัปดาห์ที่แล้ว และต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ 265,000 ราย สะท้อนถึงความต้องการแรงงานในสหรัฐที่ยังคงแข็งแกร่ง ขณะที่เฟดสาขาฟิลาเดลเฟีย ได้เปิดเผยดัชนีภาคการผลิตในภูมิภาคมิดแอตแลนติก ออกมาขยายตัวเหนือคาดการณ์เป็นครั้งแรกในรอบ 3 เดือน โดยเพิ่มขึ้นสู่ระดับ 6.2 ในเดือนสิงหาคม สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ โดยดัชนีที่อยู่เหนือระดับศูนย์บ่งชี้ว่าภาคการผลิตยังอยู่ในเกณฑ์ขยายตัวค่ะ โดยในคืนที่ผ่านมา ดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวขึ้น 0.06% ดัชนี S&P 500 ปรับตัวขึ้น 0.23% และดัชนี NASDAQ ปรับตัวขึ้น 0.21% มาต่อกันที่ตลาดหุ้นยุโรป ดัชนียูโรสต็อก 600 ปรับตัวขึ้น 0.39% ขณะที่อัตราเงินเฟ้อของยูโรโซนในเดือนกรกฎาคม ออกมาปรับตัวขึ้นต่อเนื่อง แต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 8.9% เมื่อเทียบรายปี จากระดับ 8.6% ในเดือนก่อนหน้า สอดคล้องกับที่ตลาดคาดการณ์ โดยมีสาเหตุหลักมาจากราคาพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้นค่ะ ขณะที่กรรมการ ECB กล่าวว่า แนวโน้มเงินเฟ้อของยูโรโซนยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกรกฎาคม และส่งสัญญาณว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างมากอีกครั้งในเดือนกันยายน โดยในปัจจุบันตลาดการเงินคาดการณ์ว่า ECB จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.5% ในเดือนกันยายน และคาดว่ามีโอกาส 35% ที่ ECB จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 0.75% ค่ะ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชีย ที่ดัชนีส่วนใหญ่ปรับตัวลดลง หลังเฟดเปิดเผยรายงานการประชุมรอบวันที่ 26-27 กรกฎาคม ซึ่งสะท้อนถึงความจำเป็นในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องของเฟด ท่ามกลางเงินเฟ้อที่ยังขยายตัวสูงกว่าเป้าหมายที่ 2% แม้ว่าเศรษฐกิจจะส่งสัญญาณชะลอตัวค่ะ โดยตลาดหุ้นจีนดัชนี CSI 300 ปรับตัวลง 0.87% ขณะที่ตลาดหุ้นฮ่องกงดัชนีฮั่งเส็งปรับตัวลง 0.8% เนื่องจากแนวโน้มการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน ที่ได้รับผลกระทบมาจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 วิกฤตในภาคอสังหาริมทรัพย์ ปัญหาคลื่นความร้อน และช่องว่างเชิงนโยบายการเงินที่จำกัด ขณะที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่น ดัชนีนิกเกอิ 225 ปรับตัวลง 0.96% โดยมีการเปิดเผยดัชนี Core CPI ซึ่งไม่นับรวมหมวดอาหารสด และเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่ทางธนาคารกลางญี่ปุ่นให้ความสำคัญ ออกมาเพิ่มขึ้น 2.4% เมื่อเทียบรายปีในเดือนกรกฎาคม จากระดับ 2.2% ในเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นการปรับตัวขึ้นเหนือเป้าหมายเงินเฟ้อของ BOJ ที่ 2% เป็นเดือนที่ 4 ติดต่อกัน เนื่องมาจากราคาพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้น อย่างไรก็ดี ตลาดคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นนี้ จะไม่ส่งผลต่อแนวทางการดำเนินนโยบายการเงินของ BOJ เนื่องจากสาเหตุหลักของเงินเฟ้อมาจากราคาพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งตลาดมองว่าเป็นการปรับตัวขึ้นเพียงภาวะชั่วคราวค่ะ ด้านตลาดหุ้นไทย เซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราปรับตัวลง 0.22% มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวลง 0.31% ปรับตัวลงติดต่อกันเป็นวันที่ 4 เนื่องจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าอย่างต่อเนื่อง ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ WTI ปรับตัวขึ้น 2.7% ขานรับข้อมูลเศรษฐกิจที่สดใสของสหรัฐ รวมทั้งตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบที่ลดลงมากกว่าคาดในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งบ่งชี้ว่าความต้องการใช้น้ำมันในสหรัฐยังคงแข็งแกร่งค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุน เน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยหาจังหวะเข้าซื้อในลักษณะ Buy on Dip เมื่อราคาปรับตัวลดลงมาใน 4 กองทุนแนะนำรายสัปดาห์คือ 1. กองทุนเปิด Principal CH Tech 2. กองทุนเปิด Principal VNEQ 3. กองทุนเปิด KT Finance และ 4 กองทุนเปิด Principal D+ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ